สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปตัวนี้นะครับ เป็นแอปเล่นเกมนะครับผมเก็บสะสมคะแนนเหรียญแลกเปลี่ยนเป็น True Money ได้นั่นเองนะครับ วิธีการเล่นนะครับทุกคนก็เพียงแค่เรานะครับผมทำการนะครับ วิ่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บสีที่เราเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนเล่นแบบนี้นะครับผมก็ แบบนี้ก็คือแพ้นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องเล่นให้ชนะผ่านด่านนะครับ เราถึงจะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนเหรียญแบงค์ตรงนี้นะครับผมหรือว่า จะเป็นเหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ สามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็น True Money ได้เลยนั่นเองนะสำหรับใครที่สนใจอยากทำนะครับ ดูให้จบนะครับทุกคนเพราะว่าผมจะสอนแบบละเอียดทุกฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับใครดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ใส่เป็น ID ตรงนี้นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 30 คะแนนแบงค์แล้วนั่นเองนะครับทุกคนใครสนใจนะครับ ก็ดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดก่อนนะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมโหลดได้ที่นี่เป็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมกดดาวน์โหลดตรงปุ่มนี้หรือว่ากดติดตั้งในขณะนี้ก็ได้นะครับ มันจะพาเราเข้าไปเล่นนะครับผมใน Play Store นะครับแอปตัวนี้ไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store เลยนั่นเองนะครับตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับกดสามารถนะครับผมกดโหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ
หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับก็จะมี Facebook กับ Google นั่นเองนะครับผมก็เลือกเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับผมหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมเป็นแอปสร้างรายได้เสริมฟรีนะครับผมเข้า True Money Wallet นะครับสามารถใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้นะครับเป็นแอปเล่นเกมนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่นะครับผมเราก็ต้องเก็บนะครับผมให้มันตรงนะทุกคนนี่เล่นแบบนี้นะครับผม ให้มันตรงสีตัวเองนะทุกคนแบบนี้นะครับ ก็ต้องตั้งสติเวลาเล่นนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปสีเหลืองเราก็เก็บสีเหลืองแบบนี้นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้นะครับผมก็ให้มันทำการต่อสู้กันนะครับ ผมหลังจากที่เราเล่นเสร็จมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้ได้เกมนะครับแล้วก็สามารถนะครับผมรับเป็นเพชรเพิ่มเติมได้นะครับโดยการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าจะไม่เอาก็ได้นะครับกดรับแบบนี้นะครับ
เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาผูก ID กันก่อนนะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการหาคะแนนแบงค์เขียวนะครับทุกคนนี่นะครับมากดตรงนี้นะครับ ID นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ
นะครับผมก็กรอกไปตามนี้ได้เลยนะครับจะเป็นการกรอก ID คำเชิญนั่นเองนะครับผมทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่ใส่นะนี่นะครับ 79287131 กดส่งไปเลยนะครับเป็นแบงค์สีเขียวนะครับแล้วเราก็สามารถเอาแบงค์ของเรานะครับมาถอนนะครับผมเข้า True Money ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับขั้นต่ำก็อยู่ที่330 บาทนั่นเองนะครับเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นแอปมาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันสร้างรายได้ยังไงบ้างนะครับก็จะมีการเล่นเกมตรงนี้ที่ผมเล่นไปเมื่อตะกี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นภารกิจต่างๆนะครับสำหรับภารกิจต่างๆเราสามารถดูด้านล่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับผม อันแรกนะครับผมก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมรับตรงนี้มานะครับเห็นไหมเขาก็บอกอยู่นะครับผมรายละเอียดก็สามารถดูได้เลยนะครับตามนี้นะครับทุกคน แล้วสำหรับเมนูที่2นะครับผมเมนูงานนะครับ สำหรับงานนะครับผมก็จะได้นะครับผมรับเป็นเหรียญมาด้วยนั่นเองนะครับงานประจำวันนะครับทุกคนมันจะรีทุก12ชั่วโมงนะครับผมสามารถทำได้ทุกวันตรงนี้นะครับผมเวลามันก็ขึ้นอยู่นะครับผมว่ามันรีสำหรับงานประจำวันตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมทำงานตอบโต้นะครับหรือว่า ดูวิดีโอผ่านระดับเวลาออนไลน์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับสำหรับดูวิดีโอนะครับผมกดที่จะเสร็จแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีวิดีโอมาให้เราดูนะครับทุกคนถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับเราจะได้มาแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมทำได้ทุกอันเลยนั่นเองนะครับมีงานตอบโต้นะครับผมเวลาออนไลน์แล้วก็เล่นผ่านระดับนะครับผมในด่านของเขานะครับสำหรับงานตอบโต้นะครับผมก็คืออันนี้นั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับผม เพียงแค่เรานะครับผมทำการดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับก็ส่วนมากนะครับผมก็จะเป็นการดูโฆษณานะเห็นไหมทุกคนถ้าหลอดตรงนี้นะครับผมมันเต็มนะครับเราก็จะได้รับมานั่นเองนะครับนี่นะครับทุกคนได้รับมาแล้วนะครับผมสำหรับงานตอบโต้เท่านี้นะครับผมได้รับหัวใจมานะครับประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถมาทำกันได้นะครับแล้วสำหรับหัวใจที่เราได้มานะครับผมก็สามารถนะครับเอามาเป็นกิจกรรมสะสมหน้าที่3นะครับทุกคนเห็นไหมเราจะได้รับเป็นแบงค์เขียวมานั่นเองนะครับผมถ้าเก็บสะสมหัวใจครบประมาณนี้นะครับนี่นะครับทุกคนแต่ละระดับนะครับผมได้มาเลยประมาณนี้นะ ก็สามารถนะครับผมนำไปถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับเป็นแอปหารายได้เสริมนะครับทุกคนไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับผมและก็นะครับผมสามารถทำได้ทุกวันสำหรับงานประจำนั่นเองนะครับถ้าทำครบนะครับผมก็จะได้อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม 1,600 เป็นเหรียญของเขานั่นเองนะครับผม
ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนลองเข้ามาศึกษาเข้ามาเล่นกันได้นะครับทุกคนสำหรับการแลกเปลี่ยนเป็น True Money นะครับก็จะมี2แบบนะครับจะมีเป็นแบงค์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเหรียญตรงนี้นี่เองนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับสามารถนะครับผมเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับผมสำหรับเหรียญตรงนี้นะครับผมถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่10 บาทนะครับโดยใช้คะแนนเหรียญแรกนั่นเองนะครับส่วนแบงค์ตรงนี้นะครับคนนี้นะครับผมลองสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับมันก็อาจจะมีภารกิจให้เราทำนะครับตรงนี้อาจจะยากหน่อยนะครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนสะสมเหรียญนะครับผมในการแลกคะแนนเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่นะครับ